บ้านใหม่อเล็กซ์ เรนเดลล์ สิบเอ็ด ห้องน้ำ เก้า ห้องนอน ทำงานตั้งแต่ สี่ ขวบเพื่อครอบครัว บ้านใหม่อเล็กซ์ เรนเดลล์ สิบเอ็ด ห้องน้ำ เก้า ห้องนอน ทุ่มงบสร้างหลังเป็นทูตสิ่งแวดล้อม ลงรูปครอบครัวพร้อมหน้าในอินสตาแกรมแล้วบอกว่าเป็น Special Day วันพิเศษของอเล็กซ์ เรนเดลล์ เจ้าตัวเผยว่าหนึ่งในวันที่ฝันเป็นจริง ต้องถามถึงพิเศษที่ว่านั้นคืออะไร ครอบครัวจะสร้างบ้านร่วมกันครับ เราคุยกันมาหลายปีแล้ว ออกแบบบ้านมาสักพัก แต่ที่ผ่านมาเป็นการโอนพื้นที่ให้เราสามคนพี่น้อง เรากลัวว่ามันจะไม่เกิดขึ้น แต่วันนี้มันเกิดขึ้นแล้ว เป็นความอิ่มภายในครอบครัว เรากำลังจะได้อยู่ด้วยกันอีกนานๆ วันนั้นก็เลยเป็นวันที่ดีมากๆ เราเหนื่อยมานานแล้ว บ้านหลังนี้เป็นบ้านในฝันของเราเลย คือเป็นบ้านหนึ่งหลัง แต่ว่าเป็นเหมือนอพาร์ตเมนต์แยกของแต่ละคน มีจุดตรงกลางที่ทุกคนจะรวมตัวกัน ถ้าใครแต่งงานมีครอบครัวมีภรรยา ก็จะมีห้องรับแขกเป็นของตัวเอง มีพื้นที่ส่วนตัว มีทางขึ้นแยกของตัวเองให้รู้สึกเหมือนเป็นหมู่บ้านเล็กๆของตระกูลเราครับ ในส่วนของเราหนึ่งห้องนอนก่อน แต่ขอเผื่อไว้ก่อนให้เดี๋ยวมีลูกจะกันตรงนี้ ก็คิดแผนเอาไว้เผื่ออนาคตกันทุกคน วางแผนไว้ว่าจะเป็นเรือนหอในอนาคตเลยด้วยไหม เอาจริงๆผมยังไม่ค่อยเข้าใจคำว่าเรือนหอมันหมายถึงสถานที่ที่แต่งงานแล้วย้ายเข้าไปใช่ไหม คือผมไม่ได้คิดถึงขั้นนั้น ก็คิดว่าอย่างน้อยๆเราก็ได้อยู่กับพ่อแม่เรา มีพื้นที่เป็นของตัวเองและพ่อแม่ก็อยู่ตรงนั้น เรามีลูกมีภรรยามีพื้นที่พอ แต่ถามว่าพอถึงวันนั้นจริงๆแล้วจะออกไปอยู่ที่อื่นหรือที่ไหน ก็ยังไม่ได้วางแผน แต่ลึกๆเราก็อยากให้มีโมเมนต์สามพี่น้อง ต่างคนต่างมีลูกมีแฟนเป็นของตัวเอง แล้วเสาร์อาทิตย์มานั่งร่วมกันกินข้าว เขาเข้ามามีส่วนร่วมในการทำงานของเราบ้างไหมยังไม่ได้มีอย่างชัดเจนแต่กำลังคิดอยู่ คือผมกำลังทำโปรเจกต์กอดป่ากอดทะเล ก่อนจะเริ่มในปลายเดือนนี้ก็พยายามจะหาคนไม่ว่าจะเป็นเพื่อนในวงการหรือนอกวงการ เข้ามาร่วมให้ได้มากที่สุด ตอนเด็กๆคุณทำงานในวงการบันเทิงด้วยความรู้สึกแบบไหน คุณแม่ไม่ได้มองเป็นอาชีพหรือธุรกิจ มันเป็นการเรียนรู้สังคม ไปฝึกวินัยในการทำงาน ช่วงสี่ขวบถึงประมาณสิบห้า การไปกองถ่ายคือไปเล่นกับพี่ๆอย่างเดียวเลย ผมเป็นเด็กคนเดียวในกองถ่ายทุกกอง ทุกคนจะลากไปหอมไปกอด ซื้อของเล่นมาให้ ตอนผมอายุแปดขวบไปถ่ายงานที่เชียงใหม่และผมร้องไห้คิดถึงบ้าน พี่แอมบรอดคาสต์ก็พาไปหามาม่าที่กองถ่ายให้เราขี่ จะได้ไม่ต้องร้องไห้ เราไม่รู้สึกเลยว่าเป็นการทำงานจนเซ็นสัญญากับช่องสามประมาณอายุสิบหกปี ถ้าเราจะเอาดีได้นี่จริงๆ เราต้องเปลี่ยนความคิดมันไม่ใช่เล่นๆแล้วนะ ทำไมเด็กชายอเล็กถึงได้เล่นโฆษณา สี่สิบ ตัวในสามปี หน้าตาดีหรือเล่นดีกันแน่ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ในแง่ของการแสดงเขาให้ทำอะไรเราก็ทำ ไม่ได้รู้สึกลำบาก เราอาจจะเป็นเด็กที่เลี้ยงง่ายมั้งครับ ตอนทำงานผมไม่เคยเรียกร้อง จะดึกแค่ไหนรอนานแค่ไหนก็ไม่เคยงอแง คุณแม่ไม่ยอมให้เรื่องพวกนี้เป็นปัจจัยในการปฏิเสธงาน ผมก็เลยทำงานได้เต็มวันหลายๆวัน โดยเข้าใจว่ามันคืองาน ผมโชคดีที่ตอนเล่นละครกับผู้กำกับฝึกผมเหมือนเป็นผู้ใหญ่ เขาไม่ได้มองเราเป็นเด็ก นึกภาพตัวเองในสิบปีข้างหน้าไว้ยังไง ตอนอายุสี่สิบผมอยากมีครอบครัว ตอนนี้ผมก็อยากมีลูกแล้วครับ แต่เรื่องภรรยานี้ผมยังไม่แน่ใจ ผมคิดเรื่องนี้มาเป็นปีแล้ว ผมอยากมีครอบครัวเร็ว อยากเติบโตไปกับลูก ตอนอายุห้าสิบผมอยากเกษียณแล้ว เพราะว่าผมทำงานก่อนวัยคนมาเป็นสิบปี ผมก็น่าจะเกษียณก่อนทุกคนได้สิบปี ก็น่าจะแฟร์นะ ถึงตอนนั้นผมก็อยากใช้ชีวิตแบบคนที่ประสบความสำเร็จแล้วมีลูกล้อมๆ อยากมีภาพที่เราไม่เคยเห็นผู้ชายในวงการบันเทิงอายุสามสิบคิดแบบนี้ก็ใช่ครับ เพราะผมไม่เคยคิดว่ามันเป็นช่วงที่ผมต้องโกย ผมก็ทำไปเรื่อยๆ ผมเป็นคนซีเรียสเรื่องชีวิตส่วนตัว ส่วนเรื่องเพื่อนเรื่องแฟนมันเป็นสิ่งสำคัญสำหรับผมเช่นกัน